เปิดเข้ามาในส่วนของข้อมูลพื้นฐานหนึ่งเลยฮะประเภทการเดินทาง ประเภทการเดินทางนั่นก็คือต้นทางปลายทางนั่นเองนะครับ หรือนะครับรูปแบบของการเดินทางเช่น Airport นะครับ Transfer นะครับ หรือจะเป็น point to point คือจากจุดที่ หนึ่ง ไปสู่จุดปลายทาง หรือแม้กระทั่งทัวร์นะครับ หรือจะเป็นการเที่ยวเป็นหมู่คณะการเหมาอะไรพวกนี้ยกตัวอย่างตรงนี้ได้เลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะเป็นตัวที่ไปควบคุมการนะครับแสดงผลนะครับในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดหรือแต่ในแต่ละโครงการ เช่นนะครับ เราจะเดินทางจาก point to point นะครับ หรือจะเป็นภาษาไทยเดี๋ยวเราตั้งภาษาไทยทีเนาะนะครับ จริงๆแล้วระบบมันจะปรับเปลี่ยนตามบริบทของพื้นที่นะครับ เช่นเราอยู่เกาหลีมันก็จะเปลี่ยนเป็นเกาหลีเองนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนได้อย่างชัดเจนด้วย ลองดูกันครับ ระบบตรงนี้บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัว
บี เอ็มเอส
ต่อยอดเลยอ่ะนะครับ กดผิดนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องพัฒตัวพัฒนาตัวภาษานะครับ ให้สิ้นเปลือง แต่มันสามารถ translation ได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากจำเป็นจริงๆก็ค่อยพัฒนาเพิ่มเติมอ่ะเป็น point to point นะจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งนะครับอาจจะใส่รายละเอียดเข้าไปตรงนี้นะครับ ถ้าคิดไม่ออกเราก็สามารถที่จะถาม เอ ไอ นะครับ เพื่อเข้ามาช่วยประมวลผลได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยสาธิตอีกทีหนึ่งโอเคครับ point to point กดบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่ามันโผล่ขึ้นมาข้างล่างแล้วเรียบร้อย ระบบก็เป็น data table ที่จัดเรียงแล้วก็ sort นะครับ ค้นหาในกรณีที่มีเยอะมากขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งระบบพวกนี้จะต้องมีข้อมูลเหล่านี้จำนวนมากขึ้นอยู่แล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะปิดเปิดสถานะตรงนี้เรียกว่า active นะครับ การปิดเปิดตรงนี้จะนำไปสู่ผลที่สำคัญนะครับ ก็คือการไปปิดปลายทางด้วย อะไรก็ตามที่เชื่อมต่อกับ Data ชุดนี้ ถ้าหากปิดต้นทางปลายทางก็จะถูกปิด ปิดตรงนี้ไม่ได้หมายไม่ได้หมายถึงการลบนะครับ เป็นการปิดชั่วคราวแล้วก็เปิดขึ้นใช้งานได้ หรืออาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงชื่อและสถานะได้เช่นกัน ในกรณีเปลี่ยนแปลงสถานะอาจจะใช้วิธีการแก้ไขหรือสร้างเพิ่มได้นะครับ เช่นเราต้องการที่จะทำเกี่ยวกับหมวดหมู่ใหม่ เช่น point to point ก็อาจจะเป็นเราต้องการที่จะอธิบายให้กับแขกเข้าใจว่าเป็นการรับส่งนะครับ รับส่งนะครับจากสถานที่นะครับหนึ่งนะฮะจากสถานที่หรือจากโรงแรมนะครับ จากสถานจากโรงแรมแล้วกันนะฮะจากโรงแรมนะครับที่พักนะฮะโรงแรมที่พักนะครับไปสถานที่ท่องเที่ยวอ่าอะไรวะเนี่ยในพื้นที่บริการ เป็นต้นนะครับ อาจจะอธิบายความหมายเพิ่มเติมได้ หรืออาจจะเป็นการระบุเหตุผลต่างๆ ก็ว่ากันไปครับในช่วงเวลาต่างๆ ตรงนี้ยังเป็นลักษณะของรายละเอียดอยู่ ยังไม่ได้เป็นโครงสร้างที่ ใช้คำว่า ซีเรียสมากนักในช่วงแรกนะครับโอเคตัวนี้เป็นการบันทึกการแก้ไขครับเราก็สามารถบันทึกจุดนี้แล้วก็ไปต่อได้เลยโอเคนะครับบันทึกแล้วอย่าลืมเปิด Active หน่อยนะฮะจะได้เห็นภาพชัดเจน ไปต่อในส่วนต่อไปครับเรากดตามลำดับลงมาได้เลยคือสถานที่ครับสถานที่ก็คือต้นทางหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมขอจัดตาม Map ดีกว่านะจะได้ไม่พลาดนะครับเช่น Google Map นะครับ นะครับ ถ้าเราพออ่าเดี๋ยวต้องถาม เอ ไอ ในพื้นที่กันนะผมใช้ตัว Microsoft Edge นะฮะก็ต้องถามกันครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีนะฮะเช่นผม อ่าท่องเที่ยวนะครับ มา ที่ไหนดีเอาผมเอาอย่างนี้เลยนะฮะเรา ดูซิว่า เอ ไอ ของแต่ละพื้นที่จะเป็นยังไงนะฮะท่องเที่ยวที่ไหนดีนะครับหาดดอกเกดกาฬสินธุ์กันหน่อยครับเราเอาตรงนี้เลยครับผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปครับหนึ่งเลยครับไปทำการกรอกลงไปเพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือชัดเจนกันหน่อยนะครับเป็นสถานที่นะครับเป็นการแยกประเภทเฉยๆตรงนี้ไม่ได้มีความซีเรียสครับเอาไว้แบ่ง generate หรือว่าเอาไว้กรองอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่นะครับไม่ได้ซีเรียสมากนัก อ่านะครับแล้วก็ เราก็มากดในส่วนของนะครับอาจจะเป็นที่อยู่กันหน่อยครับเพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้สำหรับคัดกรองคนในพื้นที่ในอนาคตซึ่งตรงนี้ผมขอบอกเลยว่าระบบตรงนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเหมือน React หรือเหมือนกับ Node.js ที่มันแบบฟุบปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหแสดงผลแบบรวดเร็วมากเลยแต่หนัก client ตรงนี้เป็นการจัดการด้วย Backend ภาษา พี เอช พี และก็มีนะครับ JavaScript Ajax แล้วก็ Python ที่เข้ามาช่วยในการส่ง เอ พี ไอ นะครับไม่ได้เน้นไปที่การแสดงผลเฟี้ยวฟ้าวนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะว่าเหน็บกันโอเคเรามาก๊อปในส่วนของตัวแชร์ลิงก์กันนิดนึงครับตรงนี้สำคัญนะฮะ อ่าเช่นเราต้องการดู เอาพื้นที่ตรงนี้ไปนะครับคัดลอกลิงก์ไปเลย ปั๊บเข้ามาครับ แล้วก็ไปวางที่ ยู อาร์ แอล Google Map นะครับแล้วก็ลัติจูดมีไหมถ้าไม่มีก็ข้ามไปครับมีไหมตรงนี้นะครับข้ามไปโอเคเอาประมาณนี้ครับบันทึกเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นลักษณะนี้ครับบอกว่าบันทึกรหัสที่สองเรียบร้อยก็จะขึ้นมากรณีที่มีแมปก็จะเป็นปุ่มอย่างนี้ฮะ โอเคนะครับแล้วเราก็จะไปต่อครับในส่วนต่างๆตรงนี้ลัติจูดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะเหมือนเดิมครับตรงนี้ก็จะมีแก้ไขกับ Active ไม่มีลบนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันเพราะว่าเคยทำรูปแบบลบแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดอย่างรุนแรงนะฮะแล้วก็แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับลืมบอกไปนิดนึงว่าเรายังคงมีลูกเล่นและปลั๊กอินให้สม่ำเสมอฮะกรณีตรงนี้เป็น demo เป็น backdrop ที่เอามาให้ดูในอนาคตจะมีทั้งการปรับแสงสีเสียงรูปแบบการนำเสนอนะครับภายในหลังบ้านให้สวยงามนะครับเพื่อไม่เป็นการเบื่อกับดีไซน์เดิมๆนะครับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเลยโอเคครับในจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นทาง เส้นทางก็คือการจัดการการเดินทางครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่นี้ครับ Airport Transfer กับรับส่งจากโรงแรมที่พักนะไปสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่นะฮะสมมติครับเราก็จะเจอแหล่งที่นะครับเป็นต้นทางคือข้อมูลนะครับข้อมูลสถานที่ที่เรากรอกไปสองที่ เอาเป็นภูเก็ตกับภูเก็ตอย่างนี้ต้อง error ใช่ไหมครับ อย่างนี้แน่นอนครับระบบระบบนี่ต้องฟ้องแน่นอนว่าเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเลือกให้ถูก จริงๆแล้วระบบมัน gen ให้ครับแต่ข้อมูลมันมีน้อยมันจึงให้เราสามารถที่จะโอเค อาจจะมีเหตุและผลอยู่นะครับ ตรงจุดนี้มีเหตุและผลที่ตัวแอดมินจะสามารถปลดล็อกให้ได้ เช่น ไปสนามบินภูเก็ตไปซื้อเป๊ปซี่หน้าปากซอย ตึงโป๊ะเลยฮะไม่ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต้นทางปลายทาง ซึ่งเราเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเลือกลักษณะนี้คือผิดพลาดเลยนะครับ เพราะว่าระบบมันจะต้องมองว่าซ้ำกันทันที เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เหมาะสมครับนะฮะตรวจสอบคุณสมบัติต้นทางปลายทางนะฮะอ้าวนะฮะเข้าไหมเข้าจริงๆนะฮะระบบอนุญาตเพราะมันมีน้อยครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ครับ ตรงนี้มีเงื่อนไขจริง ๆ ครับ เพราะว่าถ้าเกิดระบบมีตัวเลือกน้อยนะครับ กว่า ห้า ระดับมันจะปลดล็อกให้อยู่ครับ นั่นหมายถึงเป็นท้ายทั้งตัว test แล้วก็ตัวที่สามารถปรับแก้ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็น logic ที่เราเขียนขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการกรณีที่ต้นทางปลายทางมีน้อยอยู่นะครับ โอเค เราก็สามารถที่จะกดแก้ไขแล้วก็กลับมาแก้ไขได้นะครับ ไม่ต้องกังวลครับ เราโชว์ให้ดูกันเห็นเห็นกันไปเลย โอเคนะครับอ่าแล้วก็ระยะทางครับเหมาะอย่างไรเหมาะกรณีที่เราให้เอเจนซี่ในต่างประเทศ แล้วเขาจะได้รู้ว่าจากต้นทางปลายทางตรงนี้มีระยะทางกี่กิโล ถ้าเราไปรับไปส่งด้วยรถทั่วไปจะใช้เวลาทั้งสิ้นกี่นาที แล้วผู้ประกอบการก็สามารถที่จะแจ้งทางแอดมินหรือทาง Developer ได้ว่าต้องการเปลี่ยนเป็นนาทีเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันตรงนี้แจ้งได้ครับ เพราะว่าระบบตรงนี้เราเน้นการตอบสนองความต้องการนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างสะดวกที่สุด บันทึกได้เลยครับ ทีนี้เมื่อ